ช่วงนี้ไม่ค่อยแรง
สวัสดีค่ะ สวัสดีแอดชัยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อยู่กับแอดนุกกี้และแอดอดิศรนะคะในคลิปนี้นะคะ
ครับผม
ในบรรยากาศนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าศาลจังหวัดมุกดาหารนะคะ
ครับ
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่คะแอดรายงานสถานการณ์ให้ FC ได้ฟังหน่อยค่ะ
ก็ตอนนี้ เรานะครับมาให้กำลังใจคุณลุงคุณป้า ซึ่งมียูทูบเบอร์นะครับ สวัสดีครับนะฮะ มียูทูบเบอร์มารอนะครับ ให้กำลังใจลุงกับป้าตั้งแต่เช้านะครับ
ค่ะ
ส่วนคุณลุงกับป้ามาประมาณ9 โมงนะฮะ ก็ในคลิปของแอดรีสอนมีนะครับ มีรอยยิ้มของป้าแตนนะฮะแต่ว่าไม่รู้ซูมเห็นหรือเปล่า
อืม อือฮึ
แต่ว่าป้าเปิดกระจกลงแล้วก็ยิ้ม
ป้าเปิดกระจกแล้วก็ส่งยิ้มให้
ใช่ยิ้มยิ้มเลย
คือกำลังใจล้นหลาม
ใช่ครับก็จะมีเห็นอยู่น่าจะเห็นอยู่มีอดิศรกับพี่เสือแล้วก็หลาย
อือฮึ
ๆ คนน่าจะถ่ายทันอยู่
ค่ะ
นะก็เป็นรอยยิ้มที่แบบว่า เป็นเห็นแล้วรู้สึกดี เราก็เราเห็นคนยิ้มแล้วก็มีความรู้สึกดีด้วย เพราะว่าไม่กังวลเนาะไม่กังวลต่อสู้ด้วยกระบวนการยุติธรรมนะครับ อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนแล้วก็อย่าลืมชมคลิปให้2แอดด้วยนะครับ2แอดก็ ไปทำคลิปแล้วก็ให้กับ FC ได้รับชมกันเรื่อยๆครับ
แล้วบรรยากาศในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ร้อนไหมคะ เริ่มร้อนไหมเอ่ย
ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนนะครับ เพราะว่าช่วง กลางวันแดดจะร้อนนะครับ ที่นี่จะร้อนมากแล้วก็ร่มจากที่ทุกท่านเห็นตอนเนี้ยยังมีร่มอยู่ตอนเช้าตอนเที่ยงมาทุกคนก็จะหลบร่มแล้วก็เข้ารถกันเพราะว่าร้อนไม่มีที่อยู่ ต้นไม้จะเหลือแค่ ตรงที่เรานั่งอยู่นอกนั้นคือต้องไปฝั่งนู้น
อือฮึ
ต้องข้ามฝั่งไปอยู่ฝั่งนู้นฝั่งตรงข้ามที่เราเคยไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ก็แอนนุกี้ไม่ได้มารอบก่อนก็ที่ผมไปนั่งอยู่กับยายนะครับ
ค่ะ อ๋อกับมาดามนะคะ
ยายจำลองกับมาดาม
ค่ะ กับคุณยายจำลอง
ไม่รู้ว่าเอาศาสตร์มาด้วยหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันต้องไปเช็ค
เป็นไงบ้างคะ ไอพี่ๆยูทูบเบอร์มากันเยอะหรือเปล่าวันนี้
มาเยอะครับมาเยอะ
มาเยอะนะคะ
ก็ เขาเรียกอะไรติดตาม ให้กำลังใจทุกช่องด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมสำคัญ อย่าลืมสั่งซื้อสินค้านะครับที่พี่สกินนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็น เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำนะครับที่ครีมทีพีสกินนะครับ ผ่านช่องอดิศรแฟมิลี่ด้วยนะครับ
ฝากผลิตภัณฑ์ TP Skin นะคะ ของเครือบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ สั่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะพี่ๆให้อดิศรแฟมิลี่และพี่ๆยูทูบเบอร์ได้เลยนะคะ @TPSkinOfficial นะคะ หรือโทร 0927947526 นะคะ เดี๋ยวนุกพาไปดูบรรยากาศค่ะว่าตอนนี้คือเห็นแต่ละคนกำลังทานอะไรกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอ้โห ตาชาญ
ย้อนเวลากลับไปได้เลย
ใช่ใช่อยากรู้เลยนะ
ไปช่อง
ขอโทษค่ะ
เลย
อยากรู้เลยแหละ
พี่ต้น พี่ก้าวทานอะไรคะเช้านี้
อ๋อ ว่าอ๋อเมื่อเช้าทาน อะไรนะปลาดุกกับข้าวเหนียวครับผม
ปลาดุก ขออนุญาตถามพี่ก้าวนิดนึงนะคะอยากจะฝากอะไรถึงลุงกับป้าและทีมทนายไหมคะ
ว่า อ๋อ ก็พูดไม่เก่งเนาะก็สู้ๆครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะจากพี่ก้าวนะคะ
ครับผม
คุณแม่สวัสดีค่ะ แม่บ้านเบาหอมนะคะทานข้าวหรือยังคะ
อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มแล้วนะคะ
ค่ะ
นกอยากจะถามนะคะในฐานะพวกเราเป็น ทีมยูทูบเบอร์สายลุงกับป้านะคะอยากจะฝากอะไรถึงลุงพลและทีมทนายในวันนี้บ้างคะ
ค่ะก็แม่บ้านก็เป็นคนอีกคนหนึ่งนะที่ ออกมาอยู่ข้างนอกแต่ว่าไม่ถึงขนาดออกมาอยู่ข้างนอก
ค่ะ
แต่แบบเต็มตัวก็คือก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่เนาะ
ค่ะ
ก็วันนี้มีโอกาสเป็นวันที่ดีมากๆนะที่ทั้ง YouTube แล้วก็ทุกๆคนนะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะเพื่อที่จะส่งกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ทีมทนายนะทนายที่ ช่วยทางเราอยู่ตอนนี้ทางลุงพลป้าแตนนะคะก็ขอให้ สู้กันต่อไปแล้วก็ส่งกำลังใจนะคะจากใจนะแม่บ้านกับพี่บ่อหอมวันนี้นะคะส่งกำลังใจดีใจมากเลยวันนี้
ค่ะ ไม่ว่าใครจะอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะมีโอกาสก็คือเรามาให้กำลังใจกันได้เนาะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะแม่
แล้วก็ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง FC นะทั่วโลกตอนนี้นะคะส่งกำลังใจผ่านทาง
เอาแมงกะเบื้อมายังไงครับมารถที่ลำบาก
ยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะวันนี้เนาะเพื่อที่จะส่งกำลังใจให้ลุงกับป้า
ค่ะ
นะท่านไทยที่มาวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ส่งกำลังใจสู้ๆนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสู้ๆ
ขอบพระคุณมากค่ะแม่ขอบคุณค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาถาม สวัสดีค่ะสวัสดีคุณยายสมรนะคะสายไลฟ์สดนะคะมาตั้งแต่เช้าคือคนดูเยอะมากนะคะกับพี่เสือนะคะมาตั้งแต่กี่โมงนะคะ
สวัสดีค่ะ มา ตี 5 ยายมาคนแรกตี 5
ตี 5 นะคะป้าติโท
ขออนุญาตถ่ายนะครับขออนุญาตถ่ายนะครับ
มันจะมาจะร้อยกา
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาต
คุณยาย
ถ่าย
ถ่าย
คะ
ห่างๆถ่ายได้ค่ะแต่ว่าห่างๆ
ไม่เป็นไร
มีอะไรอยากจะฝากถึงลุงพลป้าแตนและทีมทนายในวันนี้ไหมคะ
อ่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะ
<laughs>
สู้ๆค่ะ
สุดยอดเลย
ทุกเรามาทุกคนก็มาเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้า ขอให้หลุดพ้นทุกอย่างในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ขอไปด้วยดีนะคะ
ค่ะ
ขอให้มลทินทั้งหลายนะหมดจดสิ้นไปหมดเลยให้สะอาดวันนี้เลยนะคะ
ค่ะ
มาเป็นกำลังใจทุกช่องเลยนะคะ วันนี้นะคะ ยายก็ตื่นมาตั้งแต่ตี 5นะคะ
ตี 5เลยเหรอคะ
ตี 5มาอยู่ตรงนี้เลยนะ
ป้า
ช่องบ่าวต้นด้วย
คะไม่
ติโท
นะครับ
เชื่อไปดูในไลฟ์ได้นะ
ฝากช่องบ่าวต้นด้วยนะครับ
ที่สุดของที่สุด
ช่องแสนไม่สั่งช่องร้อยนี่เหรอ โอ้ยาย
ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะยายก็ ดีใจนะวันนี้ทุกคนมาที่นี่ยายดีใจมากๆเลยเพราะว่าทุกช่องแต่ละช่องไม่เคยเห็นก็เห็นวันนี้นะคะ
ค่ะ
อย่างจิโกเจแปนก็บินมาจากต่างประเทศมาจากญี่ปุ่นมาถึงนี่
โอ้โห
แล้วก็อย่างบ่าวอุดรก็บินมาจาก อเมริกาวันนี้
โอ้โห
มางานนี้โดยตรงอ่ะ
ค่ะ
ดีใจแทนลุงกับป้ามากเลยนะคะแต่ละ
มาให้กำลังใจทุกสารทิศเลยในวันนี้
ใช่ค่ะเขาตั้งใจมาวันนี้เลยนะคะ
อือฮึ
ที่เขาบอกว่าเสียค่าเครื่องบินแพงมากเลยนะคะ เป็นแสนเลยนะคะเขาลงทุนมากเลย
โห ป้าติโท ค่ะ
เพื่อมางานนี้นะคะ
โอเคขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
เออ ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
นี่นะคะ ในฐานะที่ลุงพันธุ์
ครับผม
ใกล้ชิดกับลุงพลป้าแตนนะคะ
ครับผม
อยากจะฝากอะไรถึงลุงพลและทีมทนายในวันนี้ไหมคะ
ครับผมก็ ขอว่าแบบนี้เนาะนะครับ เนื่องจาก ทุกสิ่งทุกอย่างมาถึง ขั้นตอนนี้แล้วเนาะ ถึงแม้ว่าชีวิตคนเรามันจะมีขึ้นมีลงมีโชคดีโชคร้ายสมหวังบ้างผิดหวังบ้างนะครับ
ค่ะ
แต่ทุกชีวิตก็คงไม่ต้องการที่จะ มาเป็นแบบนี้
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ เมื่อถึงขั้นตอนนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องการก็คือความถูกต้องความยุติธรรม นะครับ แล้วก็ สิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้คือกำลังอกกำลังใจ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ส่งกำลังอกกำลังใจให้กับทางคุณลุงคุณป้าลุงพลป้าแตนนะครับ ในทุกๆกรณีให้เพื่อนได้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคเรื่องราวต่างๆ
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นในชีวิตไปด้วยดีนะครับผมก็สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งคือกำลังใจที่พี่น้องไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง FC ทั่วไทยทั่วโลก
อือฮึ
เมืองไทยเมืองนอกเมืองนาต่างประเทศ หรือแม้แต่พี่น้องยูทูบเบอร์ แล้วก็คนรักคนใกล้ชิด ก็ให้กำลังอกกำลังใจตลอดเวลา ตลอดไปครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณลุงพันธุ์มากค่ะ
ขอบคุณครับ
ลุงเสือดู
สวัสดีพี่มนต์นะคะ แล้วก็น้องถุงทองด้วยนะคะ
สวัสดีจ้า
เรื่องอาหารการกินจัดให้เรียบร้อยแล้วที่จะประดง
ปิดท้ายของ
กินข้าวยัง
ผมก็เลยต้องปลีกตัวมาเพื่อ
ไอ้ทานนิดนึงแล้วค่ะขอบคุณมาก
ว่ามันสีเหลืองเหรอวะ
มาดูแล
พี่มนต์คะ
ช่วยเป็นกำลังใจให้กับ
จ้า
อยากจะฝากอะไรถึงลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมยูทูบเบอร์ในวันนี้ไหมคะ
FC
ก็อย่างแรกเลยนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนนะคะ ก็คือเราก็เป็นกำลังใจให้ลุงป้าเสมอมาอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่
ทีนี้เราจะมี
แรกๆเริ่ม ตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงทุกวันนี้เราก็มีกำลังใจให้ลุงป้าตลอดนะคะ
แอดมิน แล้วก็จะมีพิธีกรหลายท่านนะครับที่จะมารับ
แล้วก็ทีมยูทูบเบอร์ของเราทุกคนนะคะทุกช่องเลยนะคะ
ช่วงต่อนะครับใน
ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ
ช่องไลฟ์ของ ลุงรถแต่งนะครับแต่ผมก็จะไปทำคลิป
เป็นรักที่มั่นคงรักใคร่สามัคคีกันนะคะ
ของผมนะครับก็อย่าลืม ดูคลิปให้ด้วยนะครับผม
ตั้งแต่ตอนนี้แล้วก็ตลอดไปเลยนะคะ
ตรงนี้ก็
ขอให้ทุกคนนะคะ
น่าจะอยู่
รวมใจเป็นหนึ่ง
ในกระบวนการเรียบร้อยแล้วลุงป้าก็มาถึงพร้อมกับทีมทนาย
รวมใจเป็นหนึ่งแล้วก็ทุ่มเทพลังกายพลังใจไปที่ลุงพลป้าแตนนะคะ
ทางไม่เรียกว่าสัน
ได้มาถึงแล้วตอนนี้
ขอโทษครับมาครับ
ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็มี FC feedback มาเยอะมากเหมือนกับว่าอยากให้หนูชวนพี่มนต์ช่วย
ไปเนาะหาเรื่อง มาแดงว่าสัน
รีวิวสินค้า
ค่ะ
ของ มนโอมโฮมซับนะคะ
มีเป็ดเข้ามาว่าสันอ้าวยำลงกลุ่มไปพี่น้อง
ทั้งเจลเซรั่มเหมือนวันนั้นนะคะคือ FC ชอบมาก
แซ่บบ่อร่อยนะครับกล้วย
หนูก็รับปากแล้วนะคะถ้าเราว่างเนาะเดี๋ยวจะ
เบรกแตกครับเขาจะว่าโบราณ
จ้า
ชวนพี่มนต์ทำมาให้นะคะพี่
รักทุกคนครับ
ก็อาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็ได้เราจะ present ครั้งหนึ่ง
ๆใช่เนาะอาทิตย์ละหนึ่งครั้งขอบพระคุณมากค่ะ
กินยังกล้วยเอากล้วยนี่ไหมครับเนี่ย
สุดยอดมาก
เขาจะว่ากล้วยเบรกแตก
ก็กำลังใจล้นหลามนะคะ วันนี้ อันนี้ก็เป็น เพียงไม่กี่คนนะคะ ที่นุกถามความรู้สึกนะคะ ก็เป็นตัวแทนพี่น้องยูทูบเบอร์ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปถ้าทานข้าวเสร็จหลายๆท่านทานข้าวเสร็จหรือว่าว่างนะคะ นุกก็จะ อัปเดตความรู้สึกในพี่ๆยูทูบเบอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ตามนะคะ แต่ว่าคือพวกเรา มี ความรักความห่วงใยนะคะ แล้วก็ มีกำลังใจที่อยากจะ มาอยู่ตรงนี้นะคะ รวมถึง FC ทุกท่านนะคะ ก็ส่งกำลังใจมาให้กับพวกเรา แล้วก็ลุงกับป้าและทีมทนายในวันนี้เช่นเดียวกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ ผลิตภัณฑ์ ของทีพีสกินนะคะ เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำนะคะครีมอาบ เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำนะคะ ครีมทีพีสกินเซรั่มทีพีสกินและซีบาทอนพัทเบต้าคูแคนนะคะ โทร 0927947526 นะคะพี่ๆไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
มีน้ำฝนบ่ครับ